ผมจะมาแชร์เทคนิค Subject Test Math Level 2 Chemistry แล้วก็ Physics 800 ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับชื่อปัณณ์นะครับ กฤตภาส ปิติชัยชาญ อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับ ผมจะมาแชร์เทคนิคแล้วก็วิธีการในการได้ SAT Subject Test Math Level 2 Chemistry แล้วก็ Physics 800 ทั้งหมดนะครับ อยากเข้าคณะ ISE ของจุฬาครับ ก็คือคะแนนที่ใช้ก็จะมีคะแนนของ SAT นะครับ ใช้แค่ SAT Math แล้วก็ SAT Subject 3 วิชา แล้วก็คะแนนอังกฤษครับ เอาจริงๆคือผมอยากเข้าวิศวะอยู่แล้วครับ แต่เห็นว่ามันมีภาคอินเตอร์ด้วย ซึ่งมันน่าสนใจกว่าครับ ซึ่งมันสามารถต่อยอดอาชีพต่างๆ ได้มากกว่าภาคไทยครับ ก็คืออย่างแรกก็คือเนื้อหาทุกอย่างเราก็ต้องเก็บให้แม่นก่อนนะครับ คือตั้งใจเรียนของพี่เขาตั้งใจฟังของพี่เขาแล้วก็คอยทำโจทย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับ ก็คือมัน เหมือนเรามั่นใจว่าเราเก่งอยู่แล้ว บางทีมันอาจจะมีโจทย์บางข้อหรือ trick บาง trick ที่เรายังไม่พบ ที่เราจะไม่เจอหรือซึ่งมันต้องเป็นส่วนที่เราต้องไปปะเองครับ ซึ่งนี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการได้คะแนนที่เกือบเต็มหรือเต็มเลยครับ ถ้าเตรียมตัวจริง ๆ ก็ตั้งใจทำโจทย์ทุกวันก็ประมาณเดือนกว่าครับ ผมรู้จัก InterPass จากในอินเทอร์เน็ตนะครับเป็น member ของ InterPass ครับผมสมัครตั้งแต่อยู่ตอนประมาณม.5 ครับ ที่ผมเลือกเรียนที่ InterPass ก็เพราะว่ามันมีคอร์สแพ็ค member 3 ปีนะครับ ก็คือเนื้อหาครบทุกอย่างที่เราต้องการใช้ในการยื่นคณะที่ต้องการ แล้วก็มีระบบโค้ชครับ คือเขาจะเป็นคนคอยดูแลเราตลอด 3 ปี ทั้งเรื่องการเรียนหรือการยื่นคะแนนครับ ที่ประทับใจในตัวติวเตอร์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คือทุกคนสอนดีเข้าใจแล้วก็เคลียร์อย่างเช่นพี่เบิร์ดครับที่สอน math นะครับเขาอธิบายเคลียร์มากเลยครับ คือเหมือนถ้าไม่มีพื้นก็ยังเข้าใจได้อะครับ แล้วก็ใน math นะครับเหมือนมีโจทย์ทุก ๆ บทเลยครับ สามารถได้ฝึกโจทย์ทุกแนวที่เราต้องการได้เลยครับ ซึ่งโจทย์ทั้งหมดนี้สามารถเอาใช้เทคนิคต่างๆ ที่พี่เขาสอนเป็นใช้ในห้องสอบได้ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่สมัครเรียนเลยนะครับคือพี่โค้ชเขาช่วยวางแผนการเรียนว่าต้องเรียนคอร์สอะไรก่อน เรียนคอร์สอะไรหลัง การเรียนเป็นยังไงเขาคอยติดตามการprogress ในการเรียนของเรา หรือว่าการสมัครสอบการเตรียมตัวสอบต่างๆ หรือว่าที่ผมชอบที่สุดนะครับคือ ช่วงใกล้ๆสอบสามารถขอโจทย์ต่างๆ กับพี่โค้ชได้ ซึ่งพี่โค้ชเขาก็จะมีfeedback กลับให้เรา หรือว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรจริง ๆ หรือว่าทำไม่ได้จริง ๆ เราสามารถให้พี่โค้ชไปถามติวเตอร์โดยตรงได้เลยครับ ก็คือถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆก็คือง่ายเลยครับ ก็คือเราเพราะว่าพวกคะแนน SAT หรือคะแนน IELTS เราสามารถเก็บได้ถึง 2 ปีนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้กำลังใจเพื่อนๆกับน้องๆทุกคนนะครับที่อยากเข้าไม่ว่าคณะอะไรก็ตาม ถ้าเรามีความตั้งใจจริง ๆ เราสามารถทำอะไรก็ได้ตามเป้าหมายของเราครับ